กราบสวัสดีค่ะพี่น้องชาว YouTube kanyakorn 29 ค่ะ วันนี้ยายกรพาพี่น้องมาเข้าป่าหาเห็ดพี่น้อง เดี๋ยวนะคะ เอาใส่หมวกไว้พี่น้องไม่เห็นป่า ไปดูกับยายกรนะคะ ไปลุ้นกันเลยสิได้เห็ดไปแกงบ่มื้อเนี่ย จ้าพี่น้อง ป่าหาเห็ดก็สิประมาณนี้แหละจ้า แปนแปน ตอนนี้เห็ดมายังบ่หลายเด้อจ้า ที่ยายกรเจออยู่ตอนนี้ก็มีแต่เห็ดไส้เดือน เป็นดอกคือเห็ดละโงกนี่พี่น้อง มาโซนนี้บ่พ้อ ต้องกลับขึ้นไปทางพุ้นแล้วจ้า เนี่ย ป่างามๆ พี่น้อง หาเห็ดบ่ได้ตากแดดจักเทื่อเลย ป่ากะแปนแปนย่างง่ายๆ ซะละจ้า เอา ไปสิพาพี่น้องไป กลับขึ้นไปโซนด้านหลังกันจ้า โซนนี้รู้สึกว่าบ่ค่อยมีค่ะ ไปจ้า นี่อย่างสวยเลยค่ะน้อง ดอกนี้อย่างงามเลยค่ะ สุดยอดเลย พี่น้อง เห็ดหน้างัวนะพี่น้อง เมืองไทยกินนะ แต่ที่นี่เขาไม่กินกันนะพี่น้อง เมืองไทยเขากินกันนะ เยอะแยะเลยค่ะ เนี่ย ข้างถนนนี่ทำไมมันเกิดเยอะจังเนี่ย อุ้ย สุดยอดเห็ดเลยค่ะ ไปจ้า เจออีกแล้วพี่น้อง เนี่ย อย่างสวยเลยค่ะ ดอกนี้พี่น้อง เห็ดตะไคร้ค่ะ เห็ดตะไคร้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกตุมุติมิค่ะเพื่อนๆ กำลังเกิดเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกตุมุติมิสวยเลยค่ะ อ่ะ ไปหากลุ่มใหม่ต่อไปค่ะ พี่น้องชาว YouTube ก่อนเจอเห็ดแล้วจ้ะค่ะ อย่างสวยเลย นี่ เก็บเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ เห็ดอันนี้อร่อยจ้า เจ้าของป่าตัวจริงเจ้าค่ะ หนอนเผือกค่ะ ตัวทากเผือกสวยงามจ้า ก่อนพ้อแล้วจ้า เนี่ยพี่น้อง เห็ดมันหมุนหญ้าอยู่จังสิพี่น้อง เนี่ย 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 เห็ดที่ตัวยายกรมาหาวันนี้นะคะ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ แล้วมีเพื่อนเขาอีกไหม ดูสิเนี่ย อ๋อ นี่ดอกนึงเพื่อนๆ ดอกเขากำลัง เพื่อนเขากำลังจะเกิดจ้า นี่ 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 เป็นจูมสวยๆ เลยพี่น้องเนี่ย เหมือนเห็ดตะไคร้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เอา ไปกันต่อค่ะพี่น้อง เบิ่งเห็ดตัวนี้ค่ะพี่น้อง เห็ดตัวนี้ก็กินได้อยู่เด้อค่ะนี่ แต่ว่าไม่อร่อยค่ะ นะ คนไม่นิยมกินกันหรอก มันเหมือนกับเห็ดปวก เห็ดปวกเป๊ะๆ เลยล่ะพี่น้อง เนี่ย นะ มันก็มีกลิ่นหอมอยู่จ้า เอาให้เพิ่นอยู่นี่ละจ้า ไป น้องยายกรพ้อเห็ดแล้วจ้า ตระกูลเห็ดฟางค่ะที่รัก เห็ดเฟียงเลยค่ะนี่ สั้นใดสั้นนั่นเลยค่ะนี่ เดี๋ยวยายกรจะเอากลับบ้านด้วยนะเพื่อนๆนะ แม่นพี่น้อง เห็นไหม เก็บเห็ดกลับบ้านกันจ้า เอากลับบ้านนำเลยนี่ เนี่ย แต่ว่าก็บ่ทันมั่นใจ บ่แนะนำให้ผู้ใดเก็บนำเด้อค่ะเด้อ ยายกรเอาผู้เดียว บ่ให้ผู้ใดเก็บนำเด้อจ้า อาจจะกินบ่ได้หรือสิกินได้นะคะ แต่ไว้ก่อนจะไปเช็คอินเทอร์เน็ตอีกทีหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ไปจ้า เห็ดไส้เดือนพี่น้อง เนี่ย มันสิมีปลอกขาพี่น้อง เขาจะเหมือนเห็ดระโงกเลยพี่น้อง นี่ เอาเลยค่ะ อร่อย เนี่ย เอาปลอกขาเขาออก บ่ต้องเอา มาใส่ตาเลยพี่น้อง <coughs> เก็บเอาเลยจ้า ดอก อันนี้แก่แล้วบ่เอา เอาแต่ดอกนี่ อุ้ย นี่หมู่มันพี่น้อง นี่ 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 กำลังโผล่หญ้าขึ้นมาเลยค่ะ นี่ นี่เลยนะ เอาไปตื้มกันพี่น้อง อันนี้อย่างสวยเลยค่ะ เป็นไข่ขึ้นมาอย่างสวยเลยพี่น้องดู นี่ สวยมากเลยค่ะ เห็ดไส้เดือนพี่น้อง ยายกรเก็บมากองไว้ให้พี่น้องเบิ่งแล้วนี่ นี่ งามๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เอาไปแกงค่ะเพื่อนๆ เก็บเอาเลยนะคะ นี่สวยๆเลยจ้า นี่ สองตัวยังไม่เก็บค่ะ นี่ค่ะ อ่ะ นะพี่น้อง ได้พอจักหน้อยแล้วจ้า จ้าพี่น้องชาวยูทูบ kanyakorn 29 ตอนนี้กรก็ออกป่ามาแล้ว ก็สิได้เห็ดพอได้แกงพี่น้อง นี่พอได้แกงอยู่เนาะค่ะเนาะ บัดนี้สิพาพี่น้องออกเมือแล้วเด้อจ้า พาพี่น้องค่อยจะปั่นจักรยานกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ มันสิค่ำทางเมือบ้านพี่น้องจ้า พอได้แกงยายกรล่ะค่ะ โอเค ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตามแหน่เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดก็เป็นกำลังใจให้ยายกรแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สิจากลาท่านผู้ชมไปแล้ว kanyakorn 29 เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีเด้อจ้า